ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ อยู่กับผมวันแท็กนะฮะ โอ้ย ทุยโอเค วันนี้นะฮะ เราจะมาเกรียนคนใน rank Free ทุยมาเกรียนคนในโหมดสองสองกันนะฮะ แหมเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ เอาเป็นชุดเริ่มต้นเลยนะฮะ skin ปืนนี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ โชว์พาวให้เขารู้ไปอื้อหือสุดยอดไปเลย
สวัสดีครับ
เออ นี่ใครครับ
ผม ผมชื่อแม็กครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะโอ้โหเป็นชื่อที่เท่มากเลยนะฮะ นี่นี่แบบผมเพิ่งเล่นนะฮะ แบกผมด้วยนะฮะ ผมกากอยู่นะ
ครับ
โอเคฮะ
ครับ
แล้วพี่เล่นนานยังอะครับ นี่อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
อยู่กับผมครับ
อ๋อ ช่วงนี้หนีโควิดนะฮะ โอเค
ครับ
อ๋อครับครับ ลงนี่ลงไหนอะครับ อ๋อ
ปวดหัว
แบกผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งเล่น
ครับ
เออ พี่แม็กเล่นเก่งไหมครับ
เล่นไม่ค่อยเก่งครับ
อ๋อ เพิ่งเล่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นี่อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
ปัตตานีครับ
ปัตตานีเหรอครับ โควิดเข้าถึงยังอะครับ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอครับ อืม นี่เก็บตัวอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นึกว่าอยู่บนบ่อน้ำมันนะครับ นึกว่าทำธุรกิจใหญ่ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคโอเคครับ แหม เป็นเด็กสุภาพจังนะฮะ โอ้โห นี่สุดยอดไปเลยนะฮะ เยาวชนต้นแบบของไทยนะฮะ โอ้โห แม่งสุดยอดไปเลย
อย่าอย่าเงียบ คุณจะไม่ได้เสียง
โอ้โหโอ้
โอ้โห
มีคนยิงแล้ว มีคนยิง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนก่อน หาปืนก่อน โอ้โห เจอมั่วฮะ โอ้โห จังหวะนี้นะฮะวิ่งแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เจอปืนแล้วนะฮะ ไฟเป็นฟาร์มาสนะฮะ โอ้โห skin นี่แม่งอย่างเทพเลยนะ พี่ก็เพิ่งสุ่มได้มาใหม่ใหม่อะครับ ร้อนๆ ทุยพูดเหี้ยอะไรอะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ พูดคำหยาบ แหม ซุ่ม ซุ่มอยู่ เอาคนหาย เอา เอายิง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 
โอ้
ไม่โดน
ย
โอ้ ใจเย็นๆนะครับน้องแม็ก เราต้องใจเย็นๆนะฮะ อย่ารีบร้อน
ผมใจเย็น
เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิ่งไปก่อนนะฮะ เดี๋ยววิ่งจุ๊ก่อน วิ่งจุ๊ก่อน วิ่งจุ๊กระสุน มันเป็น step นะฮะ
โอ้
โอ้ น้องแม็กนะ อย่า อย่าตายก่อนนะ เดี๋ยวมาแบกพี่ก่อนนะฮะ
ครับ
โอ้ย โอ้ โดน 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 โดนสองเม็ด โดนสองเม็ด ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย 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 โดนสองเม็ด
นี่ก่อนนี้ก่อน
โอ้
คนคน
ปกติน้องแม็กสายบวกไม่ใช่เหรอครับ
เอิ่ม
นี่แบบเรียนอยู่ปไหนหรือมไหนอะครับ
อยู่ปหนึ่งครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ นี่เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยนะฮะอือหือไม่เหมือนใครบางคนนะฮะ
เฮ้ยยิงกัน
โอ้โหน้องแม็กนี่สายบู๊นะฮะโอ้โห เดี๋ยวพี่ขอตั้งค่าอะไรแป๊บนะฮะแหมลืมลืมลืม ลืมตั้งค่าอะไรบางอย่าง พร้อมบวกอะครับเออ ก็มาดิครับ
เลือดจะ
โอ้น้อง
ใกล้จะเลือดใกล้จะหมดแล้วเหลือแปด
โอ้น้องแม็กอย่าตายก่อนนะฮะน้องแม็กโอ้โห ทำใจดีๆไว้นะฮะน้องแม็ก วิ่งมาก่อนนะฮะโอ้โหสวัสดีฮะน้องแม็กเอาเอายาเอายาพี่ให้พี่ให้เก็บยังเก็บยัง
หมดแล้วครับ
โอเคครับปั๊มเลยปั๊มเลย โอ้โหอยู่มุมนี้อยู่มุมนี้มันมันก็ปลอดภัยดีนะฮะ
หา ไปหาปืนไฟของครับ
โอ้โห
มีกี่ปืนชาร์จ
อ๋อมีแต่ปืนชาร์จนะฮะเดี๋ยววิ่งหาปืนก่อนนะฮะไม่ต้องบวกไม่ต้องรีบบวกก่อนก็ได้นะฮะ โอเคนะพี่ทิ้งปืนให้แล้วนี่คานะฮะ โอ้โห มาอยู่บนนี้ก็ระวังเขายิงด้วยนะฮะ
เสียงขึ้น
นี่รู้ไหมครับพี่อยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะฮะตอนนี้พี่อยู่ดาวอังคารนะฮะมาแบบมาหายาสมุนไพรกำจัดโรคโควิดอยู่นะฮะน้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ
ผมไม่ตกใจครับ
โอเคครับโอเคครับดีแล้วไม่ตื่นตระหนกเออน้องแม็กครับไม่ขี่รถอะครับเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรพี่ขี่เองก็ได้ โอ้โหโคตรแหลกเลยชิบหาย น้องแม็กครับอย่าอย่าตายก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราต้องอยู่ร่วมกันท้ายวงให้ได้นะฮะ <laughs> นี่น้องแม็กอายุกี่ขวบอะครับ
เจ็ดขวบครับ
โอ้โหเจ็ดขวบอะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะโอ้โหอายุเท่านี้นะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะที่เล่น Free Fire เก่งขนาดนี้ฮะ เล่นนี่เล่นน้องแม็กเล่น Free Fire มากี่ร้อยล้านปีแล้วฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะ น้องแม็กมียาไหมฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่เป็นไรนะฮะเรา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 ฟาร์มไปก่อนนะฮะ
ผม
อ่าพี่ทิ้งยาให้ละ เราเราเราโสดหรือมีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มี
อ๋อเราโอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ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 
สองคนสองคน
ระวังนะระวังระวัง เจ็บหนัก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 น้องแม็กอย่าตายก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกก่อนบวกก่อน โอ้โห
โอ้โหอยู่คนละ
วิ่ง วิ่งวิ่งเข้าบ้านฟาร์มก่อน
เฮ้ยอย่าหวังนะฆ่าผมน่ะ
อ๋อน้องแม็กใจเย็นนะโอ้โหน้องแม็กเลือดครึ่งหลอดแล้วอย่าห้าโอ้น้องแม็กล้มแล้วนะฮะน้องแม็กอย่าเพิ่งจากผมไปนะฮะ โอ้ ผมจะช่วยน้องแม็ก
พี่ผมก็จะตายแล้ว ระเบิด
โอ้น้องแม็ก ไม่นะโอ้อย่าออกก่อนนะน้องแม็กอยู่ดูพี่เล่นก่อนโอ้พี่เหงา
ครับ
แหม่ น้องแม็กว่าพี่จะฆ่าได้ไหมตัวนี้
พี่วิ่งก่อน
วิ่งก่อนนะโอ้โห เป็นไงฮะปืนชาร์จระยะไกลเย็ดเข้แม่งโคตรโหดเลย ปืนชาร์จระยะพันเมตรนะครับอือก็ดูเอาไว้ อืออือเจาะเกาะไปเจาะไอวอไปเจาะไอวอไป อ้าวหาย ชิบหายอยู่ด้านล่างว้าไอ้ลูกจะฟอแอนิมีว้า ตุ้ม
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อเอาเป็นว่าพี่ชื่อ พี่ฟิล์มแล้วกันนะอื้อโอ้เลือดตายแล้วพี่ว่าพี่น่าจะแตกครับอื้อ
พี่อะ
อ๋อ มันมากันเยอะนะครับน้องแม็กจังหวะนี้ พี่แตกอะครับอื้อ ก็ตอนนี้นะครับน้องแม็ก
อะไรครับพี่
ครับครับครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่นะฮะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับครับครับ แหมก็เกมแรกผ่านไปแม่งโคตรไม่สวยเลยฮะมาดูเกมที่สองกันใหม่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอคนที่สองกันฮะเดี๋ยวคราวนี้เราจะแต่งชุดไปนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินแล้วตอบด้วยครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล Hey yo what the fuck Hey yo อ๋อไม่ตอบ เออ เป็นใบ้เหรอครับ สวัสดีครับ อ้าว ออกไปแล้วอ้าวเข้ามาแล้ว สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker นี่เราจะทำการออกนะฮะ โอ้โห แม่งไม่ตอบ แม่งมาเกรียนไม่ได้อ่ะอือเราต้องหาคนที่แบบมันต้องเปิดไมค์แล้ว เราจะต้องเกรียนอ่ะอือไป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  สวัสดีครับ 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 Hey yo man เฮ้ฮัลโหล Surprise motherfucker เอ้ย ตอบกูบ้างเพื่อน What the fuck แหมถ้าไม่ตอบ เราจะทำการออกนะฮะ ฮัลโหล motherfucker แม่งไม่เข้ามาอีกไอ้ชิบหาย ชีวิตกูนี่แม่งลำบากจริงๆ ไอ้เหี้ยเอาเข้ามาแล้ว สวัสดีครับ Hey yo เฮ้แม่งเอ้ยเสียเวลาชีวิตกู ออกแม่งเลย ไอ้ชิบหายพี่ไมารู้กูจะอยู่ไปเพื่อหาอะไรแม่ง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 ได้เกียนคนเดียวอีกไอ้ชิบหายแม่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อยากให้ทำต่อใน อี พี หน้าก็กดติดตามไว้นะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.
แม่ได้เกรียนแค่คนเดียวไอ้ชิบหาย ไปก่อน